สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจและ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับวันนี้อีกหนึ่งคันนะ คันนี้มีเรื่องเล่าให้ฟังก่อนก่อนทำนะครับก่อนซ่อม เล่าหน่อยนะกับ Ford Ranger คันนี้นะครับมีปัญหา เรื่องเอ่อรถวิ่งไม่ออกนะวิ่งอืด เกียร์มีอาการนิดๆนะครับ เขาบอกว่าเวลาจอดข้ามคืนนะครับสตาร์ทเครื่องนะ แล้วเวลา จะขับเนี่ย รถมันไม่วิ่งนะ เอฟ ซี แจ้งประมาณนี้นะฮะมันมีอู่แห่งหนึ่งนะครับที่ ไปวิเคราะห์มานะกับกับคันนี้นะฮะก็คือ เอฟ ซี เลยนะมาสั่งเราให้เราทำเกียร์เลยนะฮะไม่ต้องเช็คนะ แต่สไตล์อู่เราจะไม่ค่อยทำนะว่าทำปุ๊บมันจะเกิดปัญหามาทีหลังทำไปแล้วมันใช้ไม่ได้นะเราก็ขอเช็คก่อน คันนี้เอามาจอดไว้เมื่อวานนี้นะฮะแล้วก็ตอนเช้า ตอนเช้าวันเสาร์ของวันวันที่สี่ เราได้ทำการ สตาร์ทเครื่องแล้วก็ขับ รถขับได้ปกตินะไม่มีปัญหาแต่มีปัญหาคือรถคันนี้มันวิ่งอืดจริงๆนะฮะวิ่งไม่ออกนะครับ อ่าเราเลยโทรไปแจ้ง เอฟ ซี ให้ทีมงานโทรไป น้องว่า ยังไงก็ไม่ใช่เกียร์นะทีมงานเราเช็คแล้วบอกว่ายังไงก็ไม่ใช่เกียร์ ปัญหามันเกิดจาก หัวฉีดนะปัญหามันเกิดจากหัวฉีดนะสำหรับคันนี้ หัวฉีด เรานำหัวฉีดออกมา test นะครับ เรานำหัวฉีดออกมา test แล้วนะฮะน้ำมันไม่ได้นะฮะ ได้แค่สิบซีซี นะ สิบซีซีนั้นรถวิ่งไม่ออกแน่นอนนะครับเกิดปัญหาแน่นอนนะครับ กับปัญหาของหัวฉีดของคันนี้นะบอกให้เรายกเกียร์นะครับ เราไม่ยกนะฮะปัญหามันเกิดจาก หัวฉีดนะครับ ปลายหัวฉีดนี้นะฮะ บวมตุย จ่ายน้ำมันได้แค่สิบซีซี ไม่ได้นะฮะแล้วก็คอย อีกหนึ่งตัวนะที่วัดบนรถหรือหัวนี้ที่ mark ไว้นะฮะ ช็อต นะ ชัดเจน นะกับคันนี้นะครับ ทีมงานเรา เอาหัวฉีดใส่ลงไปแล้วนะครับ นะ เดี๋ยวคันนี้ไปลองพร้อมกัน แล้วก็กองโซล่านะครับโอ้โห
เดี๋ยวอันเก่าแปะตรงนี้ไปเลยนะ อันเก่าแปะด้านล่างนี่เลยเปล่า
อ้าวได้ได้พี่
เออมันจะได้ล้วงกันได้ เป็นอันเก่าไหมจ๊ะ
กองโซล่าเป็นของเทียมนะครับ ดูผ้า
เออแปะแม่ง
ผ้าเขาไม่ใช่ของแท้นะฮะ
เออเป็น
กองเนี่ยอันนี้เป็นก็เรียกกองกองละเอียดนะครับ
จะล้วงนี้ไม่ได้ถูกไหม
กองหยาบก็อยู่ในถังน้ำมันนะฮะ แต่กองโซล่านี่ มัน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 ไม่ใช่แท้นะน้ำมันอาจจะผ่านได้ไม่ดีด้วยเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เนี่ย ชัดเจน ไปต่อนะกับ Ranger นะครับคันนี้เมื่อวานสตาร์ท ติดแล้วนะครับ แล้วก็อาการอย่างที่บอกคือ เอฟ ซี แจ้งว่าสตาร์ทเครื่องตอนเช้านะ ใส่เกียร์เกียร์ไม่ทำงานนะครับเป็นบางครั้งนะฮะแล้ว ต้องรอจนร้อนถึงไปนะครับ แล้วก็รถคันนี้ เราออกไปลองนะมันวิ่งอืดทีนี้ตอนเช้าของวันนี้นะเช้าของวันนี้นะผมจะออกไปวิ่งทดสอบ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงกันก่อน ซึมนะครับ อ่ะ ฟังเสียงเสร็จแล้ว ผมจะ ใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลัง นะครับ ทีมงานปิดฝากระโปรงเรียบร้อยใส่ อาร์ ถอย เดินหน้า ไป นะครับปกตินะฮะ ทีนี้ จะออกไปวิ่งลองนะอาการวิ่งอืดวิ่งไม่ออกนะ แล้วก็เกียร์มีอาการ เป็นบางครั้งนะแต่จริงๆมันไม่ใช่มันเกี่ยวกับหัวฉีดจริงหรือเปล่า อ่ะคันนี้นะจะเล่าอะไรฟังนิดนึงนะก่อน ออกมาวิ่งทดสอบนะเมื่อเช้า สตาร์ทแล้วก็ถอยเดินหน้าถอยหลังแล้วนะครับ แต่ว่าก่อน ที่จะออกมาวิ่งนะเราก็ต้องหนึ่งเลย supply ทุกอย่างนะว่าหรือว่า learning หัวฉีดนะครับ ทำใหม่นะเรียนรู้หัวฉีดนะครับ เพราะว่ามีการเปลี่ยนคอยด้วยนะหนึ่งตัวนะสำหรับคันนี้คอยช็อตนะครับ หัวฉีดฉีดไม่ดีนะ เปลี่ยนปลายให้เรียบร้อยหนึ่งชุดก็ออกมาวิ่งนะก็ปกตินะครับแต่คันนี้ อย่าไว้วางใจนะลองวิ่งยาวๆดูนะครับ เอฟ ซี แจ้งยกเกียร์นะแต่เราไม่ได้ยกนะอ่าฟังนะวันนี้วันหยุด บอลเตะด้วยตอนเย็นวันที่ห้า <laughs> นัดชิงแชมป์ด้วยสิวันนี้พลาดไม่ได้นะแต่ว่าก็มาดึกยังไงก็ทันนะฮะ อันนี้ เอฟ ซี จะมารับตอนบ่ายๆนะตอนเช้าผมมาจัดการให้ก่อนนะ คือมา learning หัวฉีดแล้วออกมาวิ่งทดสอบนะดูนะ กดแป๊บเดียว ในซอยเนี่ย นี่ ร้อยยี่สิบนะ ชัดเจนนะ รถวิ่งเกียร์เปลี่ยน smooth นะครับแล้วก็ วิ่งเร็ววิ่งไม่อืดนะวิ่งกดนิดเดียวร้อยยี่สิบแล้วนะ ทีนี้ก็ผมจะออกวิ่งไกลๆยาวๆดูนะครับ จบแล้วคันนี้วิ่งฉิวเฉียด วิ่งฉิวๆไม่ใช่ฉิวเฉียดนะฮะ วิ่งฉิวเลยอ่า ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ เมื่อกี้ เอฟ ซี โทรเข้ามาพอดีนะว่าจะมารับรถสองทุ่มนะวันนี้บอลเตะก็สองทุ่มนะครับ โอ้โห ความสนุกก็จะหายไปนิดนึงนะครับอ่าไม่เป็นไรนะดูแลกันไปนะครับอ่ะ วันนี้บอลเตะสองทุ่มนะ รอเชียร์นะไม่มีบัตรไม่ได้บัตรนะครับ ก็สำหรับคันนี้ เอฟ ซี โทรมาแล้วก็ ถามแกว่า มันเป็นยังไงนะ ขออีกทีเขาบอก ตอนเช้าสตาร์ทมาเนี่ยรถ มันจะเร่งไม่ขึ้นนะพูดง่ายๆว่าเร่งไม่ขึ้นวิ่งไม่ไปนะประมาณนั้นนะครับ ก็มันไม่เกี่ยวกับเกียร์นะฮะ ถ้ารุ่นนี้อาการยอดฮิตก็คือเกียร์กระตุกเกียร์กระชากนะฮะ อันนี้ชัดเจนเกียร์แน่นอนนะ สำหรับคันนี้ปัญหาเกิดจากนะครับ ปลายหัวฉีดหัวฉีดตันนะครับแล้วก็คอย ของหัวฉีดเสียหนึ่งตัวนะจัดการให้เรียบร้อยนะครับ แกบอกว่าให้เราจะยกเกียร์อย่างเดียวยกเกียร์ลงมาดูนะไปเช็คที่อื่นมาที่อื่นบอกว่า ชุดซ่อมภายในเกียร์มันเสียนะครับ ชุดซ่อมภายในเกียร์มันเสียมัน แต่รุ่นนี้ตั้งแต่เราซ่อมรถมานะครับสำหรับฟอร์ดนะ ไม่ค่อยเจออาการชุดซ่อมเสียนะครับสามารถจะเจอสมองเกียร์นะครับ หรือชุดแผ่นคลัตช์นะหรือว่า torque เกียร์ เป็นปัญหาซะมากกว่านะ เอฟ ซี มั่นใจเลยนะว่ามาอู่เราคุณมาถูกอู่แล้วนะครับ <laughs> โมไว้โมไว้นะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ <laughs> อ่ะ โอเคนะครับจบ พร้อมส่งนะสำหรับ Ford Ranger นะ เอ็ม ซี ตัวนี้นะครับ จบงานแล้วนะครับสำหรับคลิปที่ทำออกไปนะฮะ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะวันนี้ กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ